สวัสดีครับสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านครับ คณะกรรมการของ ศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วหลักเจ็ดตำบลศรีสุราษฎร์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ขอเชิญร่วมงานประจำปีของศาลเจ้าท่งเฮงตั๊ว ซึ่งในปีนี้ เริ่มงานวันที่หนึ่ง สอง สามมีนาคม ซึ่งในงานนี้ ก็จัดให้มีอุปรากรจีนหรืองิ้ว คณะเตี่ยเกียะอี่ไล่เฮงสมโภชตลอดสามวันสามคืนด้วยกัน ทางคณะกรรมการของศาลเจ้าท่งเฮงตั๊ว จึงอยากจะขอเรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน มาสักการะ องค์เทพเจ้ากิ่วอ้วงหูโจ ชื่อปุ๋ยเนียเนีย บุญบูไทยสินเอีย ไต่เสี่ยหูโจ ที่อยู่ภายในศาลเจ้าท่งเฮงตั๊ว เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว และในปีนี้นะครับเป็นพิเศษในวันที่สอง วันที่สองมีนาคมนะครับในช่วงเช้าตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะมีพิธีถวายเซียน แก่เทพเจ้าที่อยู่ภายในศาลเจ้าท่งเฮงตั๊ว และในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็มาชมการแข่งขันเรือรดน้ำนะครับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวเกษตรกร ชาวอำเภอดำเนินสะดวกนะครับที่ใช้เวลาว่างในการทำเกษตรนะครับมาดัดแปลงนะครับอุปกรณ์ ทางด้านการเกษตรมาแข่งขันกัน นะครับเป็นที่แรกเป็นที่เดียวนะครับใน คลองอำเภอดำเนินสะดวกซึ่งศาลเจ้าท่งเฮงตั๊ว ก็ได้จัดให้มีการแข่งขันเรือรดน้ำหรือเรือดันน้ำชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมกับเงินรางวัลนะครับฉะนั้นแล้วถ้ามีเวลากันก็ขอเชิญทุกท่านได้มาร่วมชมและเชียร์การแข่งขันเรือรดน้ำในวันที่สองมีนาคมนะครับและก็อย่าลืมนะครับงานประจำปีของศาลเจ้าท่งเฮงตั๊วในปีนี้เริ่มงานวันที่หนึ่งที่สองที่สามมีนาคมนี้ครับ